เฮ้ย อ๋อ
ยืนใจลอยอย่างเนี้ยมีหวังพุนไปทั้งตัวถ้าไม่ใช่แพรว
ปืนบ่มีลูกยิงถูกก็บ่ตายแมนบ่อีน้อง
ทำพูดเล่นไปเถอะ ระยะเนี้ยพี่ผางอะต้องระวังตัวหน่อย ลูกน้องในฉกาจน่ะเหมือนพวกมือปืนทั้งนั้น
ห่วงพี่มากแต่อย่างนั้นเชียวเหรอ
ไม่อยากเป็นม่ายตั้งแต่ยังไม่แต่ง
อืมก็แต่งซะวันนี้เลยดีมาก
บ้านะสิ
<laughs> ถือปืนอย่างเงี้ยไม่กลัวถูกจับเหรอ
พ่อแพรวเป็นกำนัน ลูกสาวก็ต้องเป็นผู้ช่วย มีสิทธิ์ใช้อาวุธได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแพรวเป็นครูอยู่ชายแดนเข้าร่วมฝึกอาสาสมัครป้องกันชาติ อืมผิดข้อไหนไม่ทราบ
ผิดในข้อมโนธรรม เป็นผู้หญิงน่ะเขาห้ามใช้อาวุธกับสามีในอนาคตเขาถือ
ไม่ถือก็หล่นนะสิ
ปล่อยมันหล่นไปเลยสิ
ปล่อยนะ
โอ้ยโอ้ยอะไรวะทำอะไรทำไมซุ่มซ่ามงี้วะ โอ้ย
พูดใหม่เด้
โอ้ย
ว่าใคร
เปล่า
ฮะใครซุ่มซ่าม
ไอ้
อย่ามาฉันบ้ากับปิงนะฮะ
อีกแล้วอีกแล้ว
ว่าใครซุ่มซ่าม
โอ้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 อีกแล้ว
บอกมาสิว่าใคร
ปะดาวไม่ได้ว่าปิงพี่ซุ่มซ่ามเองอะ
จริงหรือเปล่าอย่าโกหกนะ
โอ้จริงๆจ้าไม่ตอแหลไม่โกหกไม่หลอกลวงไม่ปิดบังสัมมาอรหังพุทโธเชื่อละบอ
อืมงั้นก็แล้วไปโหสีเด้อ
อืม
แล้วไอ้รถสังกะบวยนั่นน่ะเมื่อไหร่มันจะดีสักทีอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทไม่ติดเครื่องดับหัวเทียนบอดเป็นมันทั้งปีอ่ะ
โอ้ก็มันยังขาดงบประมาณอยู่
อ๋อ
ตั้งใจว่าถ้ามีเงินก้อนเมื่อไหร่นะจะบูรณะอู่ให้ดีแล้วเปิดบริการซ่อมรถทุกชนิดเครื่องบินด้วย
เหรอ ฮะ อ๋อ อ๋อ อืม ซ่อมอู่รถสังกะบวยนั่นเลยเหรอ ซ่อมก็ซ่อมจะพังไม่พังแหล่อยู่ละ ชาติหน้าเถอะพี่โทน
เฮ้ยแต่มันยังมีความหวังนะปิงความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น
ไม่มีทางเป็นไปได้
จะอ้าว
ลูกค้าที่มาให้พี่ซ่อมรถทุกคนแต่ละคนน่ะไม่มีเงินจ่ายค่าซ่อมสักที แล้วพี่ก็ให้เขาติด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 
เอ้ยมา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 ตอนนี้ไม่ติดแล้วจ้า
ก็ใช่นะสิ ไม่มีใครมาให้ซ่อมแล้วนี่
จะเกย
จะให้หมาที่ไหนมาติดอีกล่ะ
อ่ะ
ถ้าขืนเป็นอย่างเงี้ย ฉันไม่รอแต่งงานกับพี่โทนละ
อ่ะ
ไปบวชชีดีกว่า
อ่าอย่านะปิงนะบวชชีหัวโล้นชนะ
ทำไม หัวเราะแล้วทำไม
ก็ก็
อ๋อหาว่าฉันไม่สวยเหรอเฮ้ยกระหลบแน่เลยดีไหม
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเข้าใจผิดสิ โอ้ปิงของพี่นะสวยคนอื่นหมดเลยอ่ะไม่ใช่อย่างนั้นปิงโถ
งั้นบอกมา
อ๋อ
จะเอายังไงเรื่องของเราอ่ะ
อ๋อพี่คอแห้งแล้วจ้าขอน้ำพี่ดื่มสักอึกก่อนเถอะแล้วจะบอกให้ปะ
ป๋าขาเรื่องบ้านที่วิขอไว้อะป๋าตัดสินใจหรือยังคะ
อืม ป๋าอยากจะให้วิรอไปสักหน่อย
โธ่ป๋าก็รู้ว่าในผางกลับมาอยู่ที่นี่แล้วอะ จะให้วิอยู่ด้วยมันไม่สะดวกนะคะ
ป๋าอยากให้วิทำความสนิทสนมกับผางเหมือนญาติ เขาจะได้มีความสุขและสบายใจ
วิอ่านสายตาเขาแล้วอะ ดูเหมือนเขาจะไม่ชอบวิเลยค่ะ
อืม อดทนหน่อย นึกซะว่าทำเพื่อป๋าก็แล้วกันนะ
แต่ป๋าก็ต้องคิดถึงวิบ้างสิคะ ว่าวิไม่มีความสบายใจ จะทำอะไรก็ไม่สะดวกไปหมด วิถึงอยากแยกไปอยู่คนเดียว แล้วป๋าก็แอบไปหาหนู มันถึงจะมีความสุขมากกว่าค่ะ
อืม อืม เอาเถอะ แล้วป๋าจะรีบจัดการหาบ้านให้หนูเร็วๆนี้แหละ แล้วพรุ่งนี้ ป๋าจะซื้อ แหวนให้หนูก่อนเป็นของขวัญก็แล้วกันพอใจไหม
ใจดีจัง
อีกไกลไหมไปตรงที่ที่เคยเกิดเหตุอะ
ราวๆห้ากิโลครับ
มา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  ไวๆหน่อยสิขึ้นเร็ว
รู้แล้วพี่เดชหนัก
เออนะ
เอาวางระวังไปตรงกลางเอาไว้
เดี๋ยวถอยเองเอาไม่ทันมันตามไปเร็วเร็วสิ
ช่วยกัน
เร็วกว่านี้ เร็วเร็วสิเร็วแล้วหน่อยเร็ว
ไม่พอถึงสเปดนะ
ไปที่ไปเลยเร็ว
เฮ้ยเห็นเองไหนก็เปลี่ยนให้เขามั่งก็ได้วะ ไม่ต้องหรอกขอบใจเว้ย
ให้ที ขอให้แรงขอให้เร็ว
แรงแล้วเร็วแล้วพี่
โอ้ย เจ็บ ภาษาอะไรเวรเร็วมันเร็วเร็วรีบไป ไอ้เวรไปแล้ว
เอาไปได้อะไปใหญ่แล้วมึงไม่เป็นไม่เป็นแล้ว
เร็ว
ไปหน้าไปเร็ว
โอ้ยมานี่เลยมานี่
ไม่ไปไม่ไป ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
อย่าดึงสิ
มันยังไง
อย่าทับอย่า
หน้าเลย
ต่อไป ต่อไปต่อไป ขอให้ที่กว่านี้ได้ไหม เร็วเลยอยู่ทางหน้านู้น เอาไอ้พัง พวกมันตามมาแล้วอ่ะ เฮ้ยแล้วแล้ว เฮ้ยเร็วมันรู้ตัวแล้ว ที่ มาแล้วเฮ้ยเร็ว
อย่าเตะนะมึง
เอาละ ไปไหนวะเฮ้ย มึงไปทางนู้น
อะไรกันวะมันยิงพวกเดียวกันเองได้ยังไงวะ
เฮ้ยเอ็งว่าอะไรวะ
เออเออเออเปล่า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 
เฮ้ยไปดูผางกันเถอะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไปทางนู้นเร็วไอ้กุ้ย
เฮมรอด้วย
มาเร็วสิไปเร็ว
หมดแรง
สมัยนี้เราแบบนี้นะ สงสัยขโมยตู้สินค้าถูกพวกมันปล้นแน่ แต่สิงคนล่อมันไว้ คนสกัดพวกมันไว้ฉันจะไปตั้งถนนเอง เฮ้ยตามไป
อะไรวะนี่มันจะฆ่ากูจริงๆเหรอวะเนี่ย
ก็ปืนจริงนี่วะไปเถอะ เข็ม เข็ม เข็มเว้ยไอ้อยู่ไหนวะ เข็ม ไอ้อยู่ไหนอะ โอ้ ว้าว
อ่ะเฮ้ยรีบขนไปสิเว้ยชวนขนหน่อยเร็วทางนั้นอ่ะ
เฮ้ยเอ็งเอาคนมาเท่าไหร่วะ
สี่สิบกว่าคนครับ
เออดีละ อืมเรียบร้อย
ได้ไหมได้
นี้เรียบร้อย ข้าจะมีรางวัลให้พวกเองอย่างงามเลย
เฮ้ยนายไปถังมา
อ๋อ เฮ้ย จะกลับมาให้ได้เอ็งเฝ้าของอยู่ที่นี่นะครับเร็วนี้เรียบร้อย
เฮ้ย
ข้าจะมีรางวัลให้พวกเองอย่างงามเลย
เฮ้ยนายไปถังมา
อ๋อ เฮ้ย จะกลับมาให้ได้เอ็งเฝ้าของอยู่ที่นี่นะครับเร็ว
เฮ้ย
เก่งเลยผำ
ซ่อมรถเหรอครับ
เปล่าจ้ะ
มีธุระอะไรกับผมเหรอครับ
อยากให้เธอซ่อมหัวใจฉันหน่อย
โอ้ย ซ่อมบ่ได้ครับผมบ่มีเครื่องมือผ่าตัด
อืมซ่อมได้สิจ้ะ
ว้า
ถ้าเธอเต็มใจอยากจะซ่อมอ่ะ
เอ้ย อย่าจะจะผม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 อาจเอื้อมหรอกครับคุณเป็นแม่เลี้ยงของไอ้ผางมันนรกจะกินหัวมันตายหาละ
สมัยเนี้ยนะ
อย่า
เขาไม่ถือกันแล้วละจ้ะ เรื่องเซ็กส์สำคัญกว่า
อย่าอย่ามาใกล้เกินไป
จริงไหมจ๊ะ
อย่า ถูกไฟไฟ โอ้ยสุดๆไปเลย
ตายแล้วปิงโทนทำอะไรบ้าๆอย่างนั้นน่ะ
แหลก อย่างนี้ต้องแหลกแน่
อ๋อโอ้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 ปิ๊งตบหน้าพี่ทำไมอ่ะ
ไม่ฆ่าก็บุญละ ทำได้ไงอะฮะ อดอยากบ้างเหรอไอ้คน
หาเรียกไอ้เฉลอฮะ
ทำไมเรียกไอ้แล้วทำไม
ก็เปล่าเปล่า
ฮะ หือเหรออย่าลอยถ้อยนะ
ไม่ได้มีอะไร
คุณไม่น่าทำอย่างนี้เลยถ้าพี่ผางรู้เข้า จะเสื่อมเสียถึงวงตระกูลเราหมด
เรื่องส่วนตัวฉันไม่แคร์หรอก และฉันจะมาพบใหม่นะจ๊ะโทน
อ๋อ ไปแล้ววัตถุไวไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเขี่ยบอลมาให้กูอีกแล้ว
เร็วเถอะพี่โทนพี่ผางอะกำลังแย่
มันเป็นอะไรอ่ะ
เห็นชาวบ้านบอกว่า ถูกพวกคนร้ายจับตัวไป
ที่ไหนเหรอ
แถวท่ามะตูม
อืม รถไฟ ช้าช้า ทางอ้าวเฮ้ย ทำไมมานอนอยู่นี่วะ รถไฟมาแล้วโว้ยไอ้ผางอ้าวเกือบลืมเฮ้ยตื่นเว้ยตื่นรถไฟมาตื่นสิ เฮ้ยเร็วไอ้ผางโอ้
ระยำ เห็นรู้ไหมว่าใครเป็นตัวการไปช่วยมัน
รู้ครับ
ใครวะ
ไอ้โทนสีแหงของไอ้ผางมัน
ไอเด็กโนเนมแต่ชอบซ่า เปิดอู่ซ่อมรถอยู่แถวร้านเจนวลไงครับเฮีย
อืมนึกไม่ถึงว่าหนูมันจะช่วยราชสีห์ได้จริง
เออผมยังรู้ข่าวมาอีกอย่าง ที่ไอ้ผางย้ายมาคราวนี้ ก็เพื่อมาดูทาง สำหรับเตรียมงานสร้างทางรถไฟไปถึงชายแดน
อืม
โครงการนี้ไม่หนีหมื่นล้านขึ้นไป ถ้าเฮียได้สัมปทานตู้เสบียงและไม้หมอน
อืม
และถ้าเป็นไปได้อย่างที่ผมว่าแล้วก็มันหมายถึงป่าที่อุดมสมบูรณ์ตามชายแดนไทยลาวที่ยังไม่มีใครไปโค่นอีกหลายหมื่นไร่
อืมงานนี้ลับเละ งั้นที่ดินของกำนันจิตก็ต้องเป็นของเฮียโดยเร็วที่สุดใช่ไหม
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ทางรถไฟเนี่ยต้องวางผ่านที่ดินของกำนันจิตแน่
อืม
ไอ้กำนันจิตมันหัวดื้อ แต่ผมมีวิธี ทำให้มันขายที่ให้เฮียแล้ว
อืมงานนี้ข้ามอบให้เองจัดการสำเร็จเมื่อไหร่ เราจะไปเสวยสุขที่ต่างประเทศกันสักพักหนึ่ง ส่วนเหม งานนี้ ฉันให้บ้านพร้อมรถรุ่นใหม่ และพ็อกเก็ตมันนี่ ติดตัวไปพักผ่อนได้อย่างยาวนานทีเดียว
ขอบคุณครับ
อืม
ที่เฮียกรุณาคนมักน้อยอย่างผม
กูเกลียดคำนี้มึงจริง หัวหน้าคงรักผางมาก ถึงได้วางใจ ให้มาตรวจทางล่วงหน้าอืม
เขาเห็นผมเป็นคนถิ่นนี้ครับพ่อ
อืม
และผมก็เสนอตัวเองบอกว่าผมรู้เส้นทางดีครับ
เออ แล้วเขาจะประมูลกันเมื่อไหร่ล่ะ
เออเร็วๆนี้แหละครับ พ่อจะลองสู้ไหมล่ะครับ
โอ้ยพ่อไม่เอาแล้วปล่อยให้คนอื่นก็สู้กันเถอะ เงินทองที่ทางเราก็มีจนใช้ไม่หมดอยู่แล้วพ่ออยากอยู่เงียบๆของพ่ออย่างนี้แหละ
งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับ วันนี้ผมต้องออกตรวจทางไกลซะด้วยครับ
อืม ระวังตัวไว้บ้างนะ ทำอะไรอย่าไปหักด้ามพระด้วยเขาเราจะเจ็บฟรี
ผมจะพยายามครับ แต่ถ้าพวกมันขวางทางผม ผมก็จำเป็นต้องชนครับ
ป๋าขา
อืม
จะวางมือจริงๆเหรอคะ
อืม
ถ้าได้โครงการสัมปทานเนี่ย กำไรอย่างมหาศาลใช่ไหมคะ
อืม อย่าไปแตะต้องมันเลย วางได้ก็ควรจะวาง อยู่อย่างนี้ วิก็สบายอยู่แล้วนี่อืม ข้าอยากจะไปด้วย แต่หัวหน้าสั่งไปขนไม้หมอนเก่ามาเก็บด่วน
ไม่เป็นไรหรอกมีบักโทนไปด้วยแล้ว
อ๋อไว้ใจฮะนามีบักโทนคนเดียวต่อให้มาเป็นสิบ
ก็หนีลูกเดียว
ห้วยสั่งคนรู้ทันหลาย
อ๋อ รถมาแล้วไปก่อนนะ ไปโทน
เอาไป ไปก่อนนะ
โชคดีนะ ไปเดี๋ยวว่าเหม
อ๋อเข้าตลาดหน่อยเดี๋ยวมาเว้ย
จัดการประมูลสัมปทานโครงการรถไฟสายใหม่ให้ได้ อย่างน้อยงานนี้เราจะได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้าน กรวดหินทรายไม้หมอนและตู้เสบียง แล้วก็อย่างเดิม แกจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากงานนี้ จัดการคู่แข่งทุกคนที่เข้ามาประมูลห้ามพลาดเด็ดขาดเข้าใจไหม ครับ อืมถ้างานนี้สำเร็จรวยไม่รู้เรื่องละมึงเอ้ย
สวัสดีครับเฮีย
เออวันนี้นั่งสิ
เอ่อข่าวด่วนครับเฮีย
เกี่ยวกับไอ้ผางเหรอ
ครับ มันกำลังเดินทางไปสำรวจเส้นทาง ที่จะสร้างทางรถไฟไปสุดชายแดนลาว ถ้ามันเดินทางไป ความลับทั้งหมด จะถูกเปิดเผย พวกเฮียจะลำบาก
อืม <laughs> ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ ไอ้เดชไปดักรอมันอยู่กลางทางแล้ว